ยินดีต้อนรับสู่ราปานูอี หรือที่รู้จักกันดีในชื่อเกาะอีสเตอร์ มันเป็นส่วนเล็กๆในมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ ซึ่งห่างจากชายฝั่งชิลี สามพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เกาะแห่งนี้มีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องของโมอาย รูปปั้นที่ดูแปลกประหลาด สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่อยู่ของระบบการเขียนที่ลึกลับที่สุดอย่างหนึ่งในโลกที่เรียกว่ารองโกรองโก เราพบมันบนไม้จารึกเล็กๆ ยี่สิบเจ็ด แผ่น เป็นเวลาหลายปีแล้วที่นักประวัติศาสตร์ถกเถียงกันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของแผ่นจารึกเหล่านี้ และตอนนี้เราอาจพบความจริงแล้ว มนุษย์ได้เข้ามาเหยียบเกาะแห่งนี้ครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบสอง ที่นี่เป็นที่อาศัยของชาวราปานูอีเป็นเวลาหลายปี พวกเขาค่อนข้างสันโดษในมหาสมุทรแปซิฟิก กระทั่งชาวยุโรปมาที่นี่ตอนปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ชาวยุโรปได้นำปัญหามากมาย ทำให้ประชากรพื้นเมืองที่ยังมีชีวิตอยู่เหลือเพียงน้อยนิด ต่อมาในศตวรรษที่ สิบเก้า มิชชันนารี ยูจีน เอโร ได้ไปที่เกาะนี้และค้นพบแผ่นไม้จารึกที่มีสัญลักษณ์อันประณีตแกะสลักอยู่ เขาบรรยายว่าพวกมันมหัศจรรย์มาก เพราะมีอยู่บนเกาะหลายร้อยแผ่น และสามารถพบได้ในทุกครัวเรือน แต่น่าเสียดาย ไม่ใช่ทุกแผ่นที่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ มันเหลือเพียง ยี่สิบเจ็ด แผ่นเท่านั้น โดยบางส่วนผุกร่อน ถูกเผา หรือไม่ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และตอนนี้พวกมันกระจัดกระจายไปทั่วโลกตามพิพิธภัณฑ์และของสะสมส่วนตัว สิ่งประดิษฐ์ภาษาเหล่านี้บางส่วนถูกขนย้ายไปยังตาฮิติ และจากนั้นก็ไปยังยุโรปโดยชาวยุโรป ทำให้ไม่เหลือสักแผ่นบนเกาะอีสเตอร์ แผ่นไม้จารึกสี่แผ่นถูกอนุรักษ์ไว้โดยกลุ่มผู้ศรัทธาศาสนาในกรุงโรม โดยพวกมันเป็นกุญแจในการค้นพบครั้งสำคัญเมื่อเร็วๆนี้ เป็นเวลาหลายปีที่นักประวัติศาสตร์ถกเถียงกันว่าระบบการเขียนนี้สร้างขึ้นโดยชาวเกาะเอง หรือพวกเขายืมมาจากชาวยุโรป เพื่อค้นหาความจริง พวกเขาตัดสินใจใช้เทคนิคที่เรียกว่าการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสี อินทรียวัตถุทั้งหมด เช่นไม้ ถ่าน และอื่นๆ มีคาร์บอนรูปแบบกัมมันตภาพรังสีจำนวนเล็กน้อยที่เรียกว่าคาร์บอน สิบสี่ เมื่อชีวิตมาถึงจุดจบ สิ่งต่างๆจะหยุดรับคาร์บอน สิบสี่ และปริมาณที่สะสมไว้ก็เริ่มสลายไปตามกาลเวลา จากการวัดจำนวนคาร์บอนที่เหลืออยู่ในตัวอย่าง เราสามารถสันนิษฐานได้ว่าตัวอย่างนี้มีอายุเท่าใด นี่คือวิธีที่เราหาอายุของฟอสซิลและสิ่งประดิษฐ์มากมาย ดังนั้นพวกเขาจึงดูอายุของแผ่นจารึกรองโกรองโกบางแผ่น พวกมันสามแผ่นถูกสร้างขึ้นจากต้นไม้ที่โตในศตวรรษที่ สิบแปด หรือ สิบเก้า ซึ่งสอดคล้องกับการมาถึงของชาวยุโรป อย่างไรก็ตาม หนึ่งในนั้นมีอายุมากกว่าการมาเยือนเกาะแห่งนี้ครั้งแรกของชาวยุโรป มีเหตุผลสองประการที่ทำให้เชื่อได้ว่าชาวราปานูอีสร้างระบบการเขียนนี้ขึ้นมาเอง ประการแรก รองโกรองโกแตกต่างจากภาษายุโรป การถอดรหัสมันค่อนข้างยาก ภาษานี้มีสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่า สี่ร้อย ตัว ซึ่งต่างจากภาษาอังกฤษ และไม่มีตัวไหนที่คล้ายกับระบบการเขียนใดๆที่เรารู้จัก มีการถอดรหัสภาษานี้หลายครั้ง และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถทำได้สำเร็จ ประการที่สอง แผ่นจารึกแผ่นหนึ่งแสดงให้เห็นว่ามาจากประมาณศตวรรษที่ สิบห้า ก่อนที่ชาวยุโรปจะมาถึง ปัญหาก็คือการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสี สามารถบอกเราได้ในตอนที่ไม้ที่ใช้ทำแผ่นจารึกถูกตัดเท่านั้น ไม่ใช่ในตอนที่จารึกข้อความลงไป และเนื่องจากเรามีจารึกเพียงแผ่นเดียวที่ใช้เป็นแหล่งข้อมูล จึงไม่เพียงพอที่จะได้ข้อสรุปที่แน่ชัด ในทางกลับกัน ทำไมและที่ไหนที่พวกเขาเก็บไม้ที่ตัดแล้วไว้นานกว่า สองร้อย ปี เพื่อใช้มันจารึกอะไรบางอย่างลงบนไม้นั้นในสักวันหนึ่ง นักมานุษยวิทยาและนักประวัติศาสตร์บอกว่ามันเป็นไปได้จากการขาดแคลนทรัพยากรไม้ อาจทำให้ชาวเกาะนำเศษไม้ที่ลอยน้ำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งไม้อาจมีอายุเก่าแก่กว่าในตอนที่จารึกไว้บนไม้หลายศตวรรษ สิ่งนี้เรียกว่าปัญหาไม้เก่าในโบราณคดี นอกจากนี้แผ่นไม้ดูเหมือนถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มันได้รับการบำรุงรักษาเพื่อป้องกันแมลงที่ทำลายไม้ ความชื้นและอื่นๆ นั่นเป็นเหตุผลที่มันอยู่รอดมาหลายศตวรรษ ไม่ว่ามันจะถูกจารึกอะไรไว้ มันอาจมีความสำคัญต่อชาวราปานูอี นี่เป็นการคาดเดาตามเบาะแส แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ พวกเขาเชื่อว่ารองโกรองโกอาจเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่หายากของการประดิษฐ์งานเขียนอิสระ เช่นเดียวกับของชาวซูเมเรียนหรือชาวอียิปต์ แต่เราต้องการหลักฐานเพิ่มเติม ในภาษาราปานูอี รองโกรองโกหมายถึงสาธยาย หรือประกาศ ไม่ใช่ทุกคนจะเขียนได้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งอาจเป็นเพียงกลุ่มคนฉลาดของเกาะอีสเตอร์ โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่รู้และสามารถอ่านภาษาเขียนนี้ หลังจากการล่าอาณานิคม ไม่มีใครรอดชีวิตเลย ตอนนี้เราต้องระดมสมองเพื่อพยายามคิดว่ามันเขียนไว้ว่าอะไร อย่างแรก นักวิชาการไม่สามารถตกลงได้ว่ามันคืองานเขียนประเภทใด เราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่านี่คือภาษาของพวกเขา แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปแบบการเขียนแบบดั้งเดิม หรือเป็นระบบที่ได้รับการพัฒนาแล้ว ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักภาษาศาสตร์ สตีเฟน โรเจอร์ ฟิชเชอร์ เชื่อว่าเขาอาจจะถอดรหัสโครงสร้างของรองโกรองโกได้ ไอเดียของเขาคือ แผ่นไม้เหล่านี้แสดงถึงทฤษฎีการกำเนิดจักรวาล ทฤษฎีการกำเนิดจักรวาลเป็นเรื่องราวหรือเรื่องเล่าที่อธิบายว่าจักรวาลถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง และปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นได้อย่างไร พวกมันมักมาจากประเพณีและวัฒนธรรมโบราณ เช่นเดียวกับที่พบในโพลิเนเซียตะวันออก แผ่นไม้จารึกอาจพูดถึงสิ่งต่างๆ อย่างโลกเกิดขึ้นได้ยังไง ที่มาของทุกสิ่ง และแง่มุมต่างๆของธรรมชาติ เช่นดวงดาวหรือภูเขา ก่อตัวขึ้นอย่างไร สิ่งนี้ยังอธิบายได้ว่าทำไมในกลุ่มคนฉลาดเท่านั้นที่สามารถเขียนได้ ฟิชเชอร์คิดว่ารองโกรองโกเป็นการผสมผสานระหว่างระบบโลโกกราฟิกและระบบเซมาซิโอกราฟิก ซึ่งหมายความว่าสัญลักษณ์บางตัวแสดงถึงคำพูด ในขณะที่สัญลักษณ์อื่นๆเป็นตัวแทนของไอเดียหรือคอนเซปต์ แต่การถอดรหัสพวกมันนั้นเป็นเรื่องยากมาก เพราะมีข้อมูลจำนวนมากที่ต้องจำและต้องรู้บริบท เนื่องจากสัญลักษณ์เป็นเหมือนคำใบ้มากกว่าคำพูดหรือสำนวนที่สมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาคนอื่นๆ ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของเขา โดยอ้างว่าข้อมูลที่เขารวบรวมมาเป็นทฤษฎีนั้นใช้ไม่ได้ น่าเสียดายที่ฟิชเชอร์ไม่สามารถพิสูจน์สมมุติฐานนี้ได้ บางทีนี่อาจเป็นเพียงภาพวาด หากดูที่แผ่นไม้ มันมีบางสิ่งที่ดูคุ้นเคย เช่น คน สัตว์ พืช และรูปทรงเรขาคณิต มีนกบางชนิดด้วย หนึ่งในนั้นดูเหมือนนกโจรสลัด ซึ่งชาวราปานูอีเชื่อมโยงมันกับเทพมาคิมาคี นอกจากนี้ยังมีปลา ตะขาบ และอื่นๆ หรืออย่างน้อยรูปสลักเหล่านี้ก็ดูเหมือนพวกมัน มันเป็นเพียงศิลปะหรือการตกแต่งรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า ก็อาจจะ แต่มันมีปัญหาบางอย่าง รูปสลักแสดงถึงความซับซ้อนและโครงสร้างระดับสูง นอกจากนี้ยังมีสไตล์เดียวกัน ตัวอย่างเช่น มีสัญลักษณ์หลายตัวที่แสดงสิ่งที่เหมือนมนุษย์กำลังยกมือขึ้น ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือหัวนั้นแตกต่างกัน ความซับซ้อนไม่ได้มีเพียงแค่นี้ สไตล์การเขียนที่เป็นเอกลักษณ์นี้ยังใช้ระบบที่เรียกว่า บูสโตรฟีดอนแบบย้อนกลับ ซึ่งหมายความว่าแต่ละบรรทัดจะสลับพลิกกลับด้าน ซึ่งไม่เคยเห็นจากที่อื่น เราไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงเขียนกลับด้านหลังจากเขียนเสร็จแต่ละบรรทัด แต่ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีระบบและการจัดระเบียบบางอย่างเบื้องหลังสัญลักษณ์เหล่านี้ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาใช้แผ่นไม้เหล่านี้ทุกวันเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง แต่ในอนาคตยังมีความหวัง เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เอ ไอ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์อื่นๆ อาจช่วยให้เราเข้าใจภาษาที่สูญหายไป เราได้เริ่มสร้างอัลกอริทึมที่สามารถช่วยเราไขปริศนาอื่นๆได้ อย่างเช่น ตำราวอยนิช นักวิชาการถึงขั้นจัดทำ Challenge Vesuvius ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการแข่งขัน Machine Learning ไขปริศนาม้วนคัมภีร์เฮอร์คิวเลเนียมโบราณ ม้วนคัมภีร์ถูกฝังอยู่ใต้โคลนภูเขาไฟหลังจากการปะทุอย่างรุนแรงของภูเขาไฟวิสุเวียสในปีคริสตศักราช เจ็ดสิบเก้า ในชีวิตจริง ม้วนคัมภีร์นั้นเปราะบางมาก ดังนั้นการถอดรหัสมันจึงเป็นงานที่ยากมาก แต่ด้วยการสแกนแบบดิจิทัลและ Machine Learning มันจึงทำให้อะไรๆง่ายขึ้นเยอะ พวกมันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เป็นไปได้ว่าพวกมันเป็นของห้องสมุดส่วนตัวของนักปรัชญาแนวเอพิคิวเรียม ชื่อฟิโลเดมัส ม้วนคัมภีร์เหล่านี้มีข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญมาก เกี่ยวกับปรัชญากรีกและวรรณคดีละติน ถ้าเราถอดรหัสมากกว่านี้ เราจะสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของจักรวรรดิโรมันได้